วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู skill สัตว์เลี้ยงที่มีประโยชน์มากๆนะครับ เป็นนาคน้อยนะครับ เวลาที่พันยาเนี่ยมันจะฟื้น EP ให้เรานะครับ และผมก็จะเอาจอตตินไปนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนาคน้อยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ พันยาแล้วได้เห็ดไม่ต้องกินนะครับ
เหมือนจะได้เป็นแผนที่แดนชำระบาปนะครับ แล้วผมก็โดดตรงบาซิเลียนะครับ ต้นเกมไม่มีอะไรมากครับ ก็ฟาร์มของเหมือนเดิมนะครับ เปิดมาก็ได้สกามาหนึ่งกระบอกนะครับ กับฟาร์มาสนะครับ แต่ผมก็เปลี่ยนแม็กซิบนะครับ ปืนซาร์ที่พอใช้ได้ในระยะหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนจะมีตัวนะครับ เอ้า กดวิ่งด้วย กระโดดเข้าบ้านไปแล้วครับ เดี๋ยวผมมาดักตรงนี้แล้วกัน เขาตั้ง ice wall กันนะครับ เหมือนจะรู้เยอะนะตัวนี้ ไม่เหมือนจะมีตัว AK ยิงตายไปแล้วนะครับ ตัวผู้หญิงเมื่อกี้นี้นะ โอ้ย P90 ผมสู้ยากนะเนี่ย เดี๋ยวดักตรงกำแพงแล้วกัน โดดยิง ไม่โดน เข้ามาละ กด skill เพิ่มเกราะ ลากหัว ไม่โดน อุ้ยตายแน่เลย ผมว่าต้องกลับไปอัดตัวนะครับ แตกไปซะ ลากหัวไม่โดนนะครับ เดี๋ยวผมพันยาก่อน อุ้ยเหมือนจะมีซ้ายมือนะ พันกล่องนึงแล้วก็ตั้งนะครับ เห็นไหมครับ ผมพันยาแล้ว EP มันขึ้นนะครับ คือดีมากเลยนะครับนาคน้อยเนี่ยทุกคนก็ลองเอาไปปรับไซส์นะ เดี๋ยวผมจะต้องไปหากระสุน SMG เพิ่มนะครับ เพราะ P90 ตอนนี้เนี่ยไม่มีกระสุนเลยนะครับ คือ reload แล้วมันแบบกระสุนไม่เต็มอ่ะ มันน่าจะสู้ใครไม่ได้นะครับ ตอนนี้ กระสุน ไม่มีมีแต่ AR เดี๋ยวผม reload เห็นไหม ได้แค่ 43 นัดนะครับ คือไม่พอไซส์แน่นอนงั้นเดี๋ยวเปลี่ยน RPG ก่อน ไม่เหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนบ้านนะครับ อุ้ยกับระเบิด ผมจะลองยัดระเบิดขึ้นไปดูนะครับ ว่าจะโดนหรือไม่ฮึบตุ้ม ไม่มี น่าจะโดดลงแล้วนะครับ บ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่า สวยใบสัน ใบสันเดี๋ยวนี้นะครับ ลูดแรงมากเลยนะใบสัน ผมจะมาบ้านนี้แล้วกันเผื่อมีอะไรดีๆให้นะครับ กระสุนปืนพกกระเป๋าหนึ่งเอ้ยมีคนมาฟาร์มหรือยังวะเนี่ย ตรงนี้มีเกราะสองกับหมวกเฮ้ยมันจะมีสกายิงมานะครับ ใจเย็นเพื่อน มาเหมือนจะอยู่ข้างบน วิ่งขึ้นไปละ ส่องอ๋อยัด RPG มา ผมว่าต้องวิ่งนะครับ หามุมเล่น มาตรงนี้แล้วกัน เขาจะต้องมาซ้ายแน่นอน อุ้ยนั่นไง อุ้ยตัวนี้มันเล่นแต่ RPG นะครับ เดี๋ยวผมต้องถอยไปก่อน เขาเห็นจุดผมด้วยนะ เพราะผมเนี่ยติดโมโคนะครับ ถือใบสั่นรอแล้วก็กินเห็ดอย่างเท่ๆนะครับ ice wall หมดแล้วแต่ผมก็เลือกที่จะไม่หนีนะครับเอ้ยเหมือนจะบวกกันนะ เอาโทก้อน มายัดไปก่อน50 100กว่า ผมว่าต้องใส่ละไอตัวนี้มันมีโทก้อนนะครับ มาลูดเลยไบสัน นี่แตกไป มาเดี๋ยวไซเองโทก้อนเพื่อน เดี๋ยวเราไซเอง เดี๋ยวผมจะไปเก็บศพตรงนี้ด้วยนะครับ มีอะไรเอ่ยยา นั่นไงเหรียญ200นะครับ เหมือนจะมีคนยิงกันอยู่ซ้ายมือนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นเขาเลยเก็บเหรียญก่อนละกัน ไปเกาะ3เดี๋ยวผมไปเก็บเกาะ3เลยนะ ซ่อมเกาะ แล้วก็มีซองควงนะครับ ผมไม่เล่นเอาแต่กระสุนละกัน แล้วก็กดยาแม็กนะครับ ตอนนี้ผมไม่มียาแม็กนะ ถ้าทุกคนพันยาแม็กเนี่ย EP เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นสูงมากเลยนะ อาจจะเต็มเลยนะครับ มาตรงไหน เอาขึ้นมาบนบ้านก่อน ขึ้นมาตั้งหลักก่อนครับ เมื่อกี้เห็นยิงกันอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวรอเขาเปิดก่อนแล้วกัน สายแจมครับคนดู เอาไงยิงกันละ เดี๋ยวผมเข้าใส่เลยแล้วกันนะครับ มีโทก้อนอย่าไปกลัว โดด เอาโดดลงไปก่อน รอเลยครับรอเลยครับคนดู มันจะต้องมีตัววิ่งขึ้นมา เอานั่นไง แตกหนึ่ง ยังมีเสียงตีนอีกครับ ขึ้นมา นี่ไงแตกสอง เห็นไหมทุกคนโทก้อนเนี่ย ถ้ามีแค่เกาะหนึ่งสามนัดตายนะครับ อุ้ยศพซ้อนกันอีกแล้ว โอ้ยแม่งเก็บยากคนดูศพมันซ้อนกันอ่ะ นี่ไงนี่ไง เอาซิบหายแล้ว โอ้โหโทก้อนกู เอาเราจะขยับทำไมวะเนี่ย แม่งยิ่งเก็บยากอยู่ด้วย เอา MP5 มาทำไมวะ กดผิดทุกคนเก็บยากนะครับศพมันซ้อนกันอีกแล้ว เราต้องยิงไอวอลทิ้ง ไป โทก้อนโทก้อนอยู่ศพนี้ เออ นี่ไง ได้คืนแล้วครับ เดี๋ยวผมขอไปซิ่งรถสปอร์ตคู่ใจก่อนนะครับ แล้วก็ติดกับระเบิดไว้ข้างในบ้านนะครับ เผื่อจะมีผู้โชคดีมาเหยียบนะครับ ไปลุยกันเลยรถสปอร์ตคู่ใจ เดี๋ยวผมขอมาเก็บเหรียญแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับ เหมือนจะยังไม่มีคนลงมานะ ตรงนี้ก็โทก้อนหมวก3สวย อะไรทองทองซ่อมเกาะ ซ่อมเกาะนี่ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เวลาที่เกาะจะพังเนี่ย มันช่วยให้เรามีเกาะได้นะครับ มา โอเคน่าจะหมดละ เดี๋ยวผมขอลงมากด skill โฮเมอร์ฟรีนะครับ แล้วก็ ทิ้ง scope 2เอา scope 4แล้วกัน เกาะ4ซ่อมเกาะ แล้วก็เปลี่ยน AK มาใช้กอซ่าน่าจะดีกว่านะครับ ไปขึ้นรถกันต่อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดกระสุนลูกซองฟรีก่อนนะครับ มันกดฟรีได้นะ นี่เอามา2กอง ลุยต่อครับทุกคน เดี๋ยวลงมาเก็บเหรียญแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ไอ้บ้านหลังเล็กๆนี่มันแอบได้ไหม บางคนก็เรียกบ้านนะครับ บางคนก็เรียกห้องน้ำนะครับ ผมเรียกว่าห้องเล็กๆแล้วกัน เฮ้ยนั่งทำอะไรวะน่ะ เก็บไป ผมว่าต้องใส่เลยครับ ตัวนี้มันต้องใส่ละ เก็บขนาดนี้ไม่ใส่ได้ยังไง ไอ้วอดันไปกดโฮเมอร์แล้วก็ระเบิดนะครับ เอามันทำอะไรเฮ้ยตั้งเครื่องดีด โอ้โหหนีไปละ กำระเบิดปุ๊บมันวางเครื่องดีดปั๊บแม่งโคตรฉลาดเลยนะเว้ย มันรู้ว่าผมกำระเบิดไงเมื่อกี้นี้นะครับ มันมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้มันอัปเดตแล้วนะ กำระเบิดปุ๊บ วางเครื่องดีดปั๊บ ผมไม่ตามดีกว่า ถ้าตามลงไปเนี่ย มันดักยิงแน่นอน ผมจะกลับไปขึ้นรถสปอร์ตเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เพราะบ้านเนี่ยมันแอบไม่ได้นะครับ มันชั้นเดียวนะครับ มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ มารถ เอ้ยเหมือนไกลๆจะมี ice wall นะ หรือว่าจะมีคนหรือเปล่า ตรงนั้นมีศพเอ้ยซัดเลย เอานั่งสิเพื่อนนั่งสิเพื่อนโอ้โหไม่แตก ไปขับรถดีกว่าผมไม่ได้เข้าไปซัดนะครับผมแค่ขับเลี้ยวขวานะครับไปหาที่แคมป์ เอาข้างหน้าก็มีคนเฮ้ยลงเอาเลยแล้วกันไม่รู้ไอ้นี่ เฮ้ยล้มไปมีเข็มซ้ำโอ้โหหลังมึงยังยิงกูมาอีก ไปละไปละอยู่ไม่ได้ละเดี๋ยวผมขอไปเก็บศพตัวนี้ก่อนนะครับมันมีเข็มนะครับของจำเป็น กันไว้ก่อนขวามาจากไหนใจเย็นเพื่อน ดูนะครับพันยาแล้ว EP เด้งนะครับ นี่ แล้วก็เก็บเข็มนะครับ จะอยู่นานนะ ไปขึ้นรถซิ่งต่อเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะลงตรงบ้านหลังนี้แล้วกันนะครับ ติดกับระเบิดไว้ห้องนี้แล้วก็วางเครื่องดีดทิ้งไปนะครับไอวอล10ลูกระเบิด10ลูกโอเคได้อยู่ไม่ใช่ไอวอล8แล้วตัวนี้มันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยมึงนั่งแอบอยู่ตรงมุมปะเนี่ย เดี๋ยวดักก่อน เอาเจ็บ reload แป๊บใจเย็นนะใจเย็นนะเอามาละอุ้ยเข้าหัว ตายวอพันยาก่อนดูนะครับยาแม็กนะครับ EP จะเด้งเยอะไหมทุกคนนี่นะครับ EP เด้งเต็มเลยนะ มันต้องเจอระเบิดครับ โดนไหมเอาโดนนิดนึง อีกลูกอีกลูกมันน่าจะรู้นะครับลูกนี้ไม่น่าโดนนะครับน่าจะวิ่งไปละ มาถือโทก้อนรอเลย รอบนี้ไม่ปล่อยให้รอดนี่ไงเรียบร้อย เดี๋ยวผมขอมาที่ตู้ก่อนนะครับกดกระสุนลูกซองนะครับกดไว้เยอะๆไหนดูที่ศพมีอะไรบ้างของแต่งปืนซ่อมเกราะยาแม็กเก็บมาให้หมดนะครับอะไรดีๆเนี่ยเก็บมาให้หมด ตอนนี้ผมได้มา6คิวนะครับวางเครื่องดีดทิ้งไปก่อน อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยใส่ทิ้งก็ใส่ไปเลยนะครับ อุ้ยเดี๋ยวกลับระเบิด เอาแล้วยิงกัน ตายไปตัวหนึ่งครับเหลือ3คน อยู่ตรงไหน ผมซูมรอเลยครับ ตรงไหนวะเนี่ยอุ้ยมันยิงมาละ XM8 skin อะไรฮะเพื่อนทำไมมันแรงจังวะเนี่ย รู้จักเสียงปืนแล้วก็ต้องใส่ XM8 แน่นอน โผล่มาดิ รู้เยอะแลกซ่อมก่อก่อน รอวงก่อนนะครับต้องรอวงนะ อีก20วิครับเดี๋ยวผมจะ ไปขึ้นรถดีกว่า เอาระเบิดมาจากไหนโอ้โหดีนะรถไม่ระเบิด โซนต้นไม้อย่าเจาะเพื่อนอันนี้รถกูนั่นไงมันเจาะ วิ่งตายวอ แหมบางอาจมาเจาะรถกู มาออกมาเลยเพื่อนออกมาเลยเพื่อน ออกมาเมื่อไหร่ รอยิงเมื่อนั้น ผมก็ต้องออกมายิงมุมนี้แล้วกัน อยู่ไหน เอาตรงต้นไม้ เจ็บ กลับเข้าบ้านครับ ยิงแล้วก็ค่อยๆกลับเข้าบ้าน มา โดนนะระวังนะ โดน22โคตรเบาเลยนะแม่งเอ้ย โอเคเขาเข้าบ้านไล่แล้วนะครับผมก็น่าจะยิงยากนิดนึงนะว่าจะเอาเขาให้ตายจังหวะที่เขาวิ่งเข้าวงนะครับแต่ไม่ได้นะ เหลือ3คน ที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นของผมคนเดียวเว้ย อีกตัวสุดท้ายอยู่ไหนเอ้ยกับระเบิดเอ้ยอย่าบอกนะมึงนั่งอยู่ข้างในโอ้ซัดเลย ซัดเลยอย่างนี้ขอยัดไปก่อนลูกนึงโอ้โหมันตายบอทัน แม่งน่าสลาดไงตัวนี้ เอ้าข้างนอกมันก็ยัดระเบิดมาเอ้าแตกไปเพื่อนเจ็บ มา เดี๋ยวผมมาดูตัวข้างในก่อนเฮ้ยมันมาละ ตรงไหนตรงไหนระเบิด เมื่อกี้เห็นกดทัศยะวิ่งมานะครับ ข้างในกำลังเจาะออกมานะครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดละลาย ไปยัดยัดอุ๊ยออกมาละ อ้อมเลยครับอ้อมตัวเองเลยครับ ไอวอลแตกอ้อมต่อครับ ยิงไปเลยเพื่อนยิงกันไปเลยเพื่อน เอาตายตัวหนึ่งแล้ว สายแจมที่ดี แซม ซ้ำไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนี่ไง7 คิวครับคนดู เห็นไหมครับสัตว์เลี้ยงนาคน้อยนะครับ EP เท่ากับถึกของโคตรถึกนะครับไม่ต้องไปเสียเวลานั่งกินเห็ดไม่ต้องเอามิเกลมานะครับแค่พันยาแล้วก็ได้ EP ก็สามารถเอาไปปรับซ้ายได้นะครับ